อีสปอร์ตคือความเชื่อมั่นในระบบความศรัทธาในการที่จะทำให้มันดีได้และสร้างเงินสร้างอาชีพได้ เอาตรงนั้นเป็นจุดแข็ง หนึ่งคือมันสร้างกลไกในวงการกีฬาขึ้นมาสองคือมันสร้างกลไกในวงจรธุรกิจกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ตลาดแรงงานในสายเกมและสายอีสปอร์ตมีอัตราการจ้างงานสูง
ให้ผู้ปกครองก็ดีนักกีฬาก็ดี ให้รับรู้ว่าเส้นแบ่งระหว่างกีฬาอีสปอร์ตกับเกมนั้นมันแตกต่างกันอย่างไร ให้เห็นถึงคุณค่าความรู้สึกและจิตสำนึกของการเป็นกีฬาอีสปอร์ต
ได้ความสนุกได้ประสบการณ์และได้ความรู้เรื่องอีสปอร์ตด้วยครับ
เป็นการแข่งขันเกมที่ทำให้เกิดธุรกิจขึ้นจริงๆอะครับที่ไม่ใช่แค่มานั่งเล่นเกมอยู่บ้าน แล้วก็ได้ฝึกตัวเองได้ดูคนอื่นเล่นแล้วเอามาปรับใช้กับตัวเองให้เก่งขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยครับ